หรือ ศาลเทพเจ้าฟ้าดินนะครับ ทางด้านหลังที่กระถางธูปหมายเลข1ลำดับที่2ธูป1ดอกกราบไหว้สักการะเป็นจำนวนมากระวังธูปจะโดนกันด้วยนะครับ กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วนะครับ ขอเชิญรับส้มมงคลกลับบ้านได้เลยนะครับ ทาง
เดี๋ยวรอให้อ่ะถือดีๆถือยกขึ้นนะหนู ยกขึ้นอย่างนี้ยกขึ้นอย่างนี้ถือดีๆ
ครับสำหรับวิธีการกราบไหว้สักการะที่1ใช้ธูป3ดอกนะครับสักการะที่ศาลทีตีหรือศาลเทพเจ้าฟ้าดิน ที่กระถางธูป ครับขณะนี้โต๊ะไหว้ด้านในเต็มนะครับขอให้ท่านรับบัตรคิวและรอที่โต๊ะรอว่างก่อนนะครับ เมื่อโต๊ะไหว้ด้านในว่างเราจะเรียกท่านตามลำดับคิวนะครับเข้าไปเลยครับ คิวที่2ครับเชิญเลยนะครับคิวที่2ครับคิวที่2เดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ที่ยืนส่องไฟฉายเลยนะครับ คิวที่2นะครับฝั่งซ้ายมือสุดนะครับด้านหน้า เจ้าหน้าที่ยืนส่องไฟฉายอยู่นะครับ
สบายดี
เจ้าหน้าที่ยืนส่องไฟฉายอยู่ด้านหน้าฝั่งซ้ายสุดนะครับ
กำลังจะเดี๋ยวคนซาก่อน
3นะครับและลำดับสุดท้ายธูปที่เหลืออีก9ดอกนะครับสักการะที่กระถางธูปหมายเลข4ขณะนี้โต๊ะไหว้ด้านในเต็มนะครับ ขอให้ท่าน วางของที่โต๊ะรอไหว้ด้านนอกก่อนนะครับและรับบัตรคิว เมื่อโต๊ะไหว้ด้านในว่างเราจะเรียก